ลงดิ
ทุกคน ต่างรักใคร
เอาร้องบอกให้ร้อง
โอ้ยนักเลงนะขอโทษครับพี่
โอ้
แต่ง
ไม่ชอบเลย
ไม่เคยจะเค
ภูมิใจ มีลูก ผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำ เอ็ม วี กู เดี๋ยวกูร้องร้องไปเกะ ต้องกู
เฮ้ยวันนี้ว่างเว้ย เขาอยากดูเราเล่นเกมไหมเหรอพี่
เขาไม่ได้อยากดูมึงเล่นเกมเลยจริงๆ
นี่นี่นี่โคตรเท่
เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนทุกคน ต่างรัก ฟ้า ตัวไปเรียน ไม่เคยจะเกจะขาด พ่อแม่ภูมิใจ มีลูก ผู้ชาย ชีวิตนี้ ดังไม้ใกล้ฝั่ง หวังพึ่งพาลูกสาวคนเดียว โอ้ โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ เย็นเลิกเรียนกลับบ้านตามเคยห้อยบนรถเมล์ยังเก่า
ว่ามันไร้สาระ
นึกถึงกับข้าวบนจานใบเก่า
ถ้าเขาใส่แว่น
มีแม่กับพ่อล้อมวง แต่แล้วทันใด ก็มืดดับไปมึงไม่ได้มึงไม่ได้เจาะหูจริง
เจาะหูผมเลย
ไม่ได้เจาะ
ตกใจ
เอาเอากระดาษกาวมาแปะ
อยู่อยู่ดีมันเดินมาเอาเข็มแทงหูหน้าด้านๆเลย
สีใหญ่สีใหญ่อย่างนี้สีใหญ่เท่กว่า
มัน มันไม่ต้องสมจริงก็ได้มั้ง
ใหญ่เท่กว่า
อันนี้แหละมันเท่กว่าเนี่ย
เหรอ มันเนื้อหน่อยเนี่ย
เออช่าง
เน็บเน็บเป่าอย่างนี้ด้วยเน็บเป่า
พี่เป็นเด็กช่างก็ถามจริง มีอุปกรณ์ครบเลย
แกเพลงนี้มันไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ปลุกไม่ปลุกพลังต้องเพลงนี้
อย่าปลุกพลังลุกตีเลยเนี่ยซอยเนี่ย
โอ้โห มันนักเลงจังวะ
ลุย
มึงจะเลยเนี่ย ปลุกจิตวิญญาณเหรอ มึงไอ้ที่อย่าเห็นกางเกงเสี่ยวมันต้องเด็กช่างใส่กางเกงเออ
พี่ผมทำอะไรเนี่ย
โลกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอย หนุ่มตายลังคมเดิม รับฟ้านังสมลอย เพื่อนเพื่อนคุยยามเพื่อน เป็นพ่อกลัวยามเพื่อนหิวโหย เป็นหนุ่มใหญ่ยามเพื่อนโอดอ้อนหาดวงตารักษาบรรเทา เขาเวนทานพิกลเพการอย่างดีประเภทสอง อาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจครับพองทหารอดทน
ช่างเลยอ่ะ
เป็นคนนักเอาแว่นมึงแหละทำให้ไม่ช่าง
โอ้ทรงผมเนี่ยช่างแล้วเนี่ยแว่นเนี่ย ไม่เห็นเหรอแว่นเขาใส่อย่างเงี้ย
ใจ
ผมยิงปืนเนี่ย โอ้เด็กช่างเขาใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ นานเต้นอย่างเงี้ยอย่าไปคนเดียวนะ
เคยรู้มา อย่างหนึ่ง ถึงบัวลอย วันหนึ่งเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามาในเปผ้าใบ ยังละเมอว่าห่วงก้อยใครพูดคำสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้แสงตะเกียงเรียบหลีที่บ้านปลายดอย ไม่มีชายที่ชื่อบัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้ามาโอ้
ลุยลุยลุย
เลย
เนี่ยถามเลยนะพี่ เต้นท่าเนี้ย ห้ามไปไหนคนเดียวเด็ดขาด
ท่าไหน
ต้องไปเป็นกลุ่มยี่สิบสามสิบอ่ะ
โลกนี่ไม่ใช่ สมประกอบเพราะต่างคนเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนโลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นของคนชื่อบัวลอยโลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นของคนชื่อบัวลอยบัวลอย
หมดแก้ว
อ่ะ หมดแก้ว ชนชนชนเอ้ย นี่ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นของคนชื่อบัวลอย
เลยเลยเลย
บัวลอย มึงกินเร็วยังวะ
ตอนใส่อยู่มันเป็นอีกใบหนึ่ง พอตกลงมาเก็บขึ้นมามันเป็นอีกใบหนึ่ง อะไร ไม่ใช่ ใบนี้ก็ไม่ใช่ ชีวิต
นี่เปล่า พอแล้วไอ้เหี้ยไปดีกว่าลาดีกว่า ลาท่านผู้ฟังกันแล้วผม
ไปแบบช่าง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 
อืม มึงคิดดูคนดูกี่คนอ่ะ พันกว่า
เออทำตัวทำอะไรลงไปวะพี่
ขอบคุณด้วยไอศครีมด้วยครับ ห้าสิบหกมือ ของเนี่ยเลย อยากจะโม้ว่าขำอ่ะ
พูดพูดจริงนะ
ทำไม
พี่กินแบบเนี้ยพี่ไปกินตอนออกนอกรายการดีกว่ามันไม่ได้ดูอะไรมันดู ดูดีมีสตุนมากดูดีมีสตุนสุดๆ
แล้วมึงแดกมึงก็แดกอย่างเงี้ยนะไอ้เหี้ยอืม นะ ไป หาวแล้วเหรอไม่เล่นเกมมาดิ
เล่นดิ มาขนาดนี้
อ่างั้นลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม ไงหวัดดีดีดีดิ ดี ครับผม
สวัสดี ครับบ๊ายบาย ขอบคุณ มากครับ หวังว่าคุณวันนี้
ปิดไมค์เล่นเลยเข้าแม่งเลย
เรื่องที่ละอ่ะไปไหนอะไร
ดูดิมา
ฮะ ไปดูไอคิวไหมคิวว่าคิวอยู่ไหน
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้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 มึงถอดเสื้อออกมาก่อนเลย
ปิดไมค์ป่าวะเนี่ย
อืม อืม โอเค
แล้วทำไมไม่ปิดไมค์
ปิดแล้ว
เออ ไปห้องเล็กเปล่า
ไปก็ได้
อืม